แต่ว่าข้ากับคุณชายเซินเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยนี่นา คุณหนูชื่อแม้จะไม่รู้จักข้าแต่ข้าก็ประทับใจในตัวท่านมานานแล้ว ประทับใจอะไรล่ะข้าแทบไม่เคยคิดอยากจะคุยกับเจ้าเลยด้วยซ้ำบทกวีของคุณชายเซินข้าอยากจะฟังมานานแล้วจริงๆคุณหนูชื่อสวยและฉลาดราวกับเทพธิดาจุติจะยกย่องมากมายแค่ไหนก็ดูเหมือนจริงนะ บทกวีนี้มีชื่อว่าซูซืออี้ ฮึเซินหลางเจ้าจะยกจอซืออี้ให้จางจิ้งงั้นหรือเช่นนั้นเขามีแต่จะดูถูกเจ้ามากกว่า สวีเยี่ยมพบกับสกุลร่ำรวยบุรุษจางประพฤติตนไม่ซื่อแฝงไปด้วยเล่ห์น่าสงสารที่ยามค่ำคืนไฟไหม้ไม่พบเห็นเซียนเซียนพบเจอแต่ผีวิญญาณ บทกวีนี้พูดถึงตระกูลสวีที่เป็นตระกูลที่ร่ำรวยและปรารถนาที่จะผูกมิตรกับสกุลจางแต่จางจิ้นนั้นมีความสามารถไร้ซึ่งคุณธรรมการกระทำของสวีกวางอินไม่เพียงแต่จะนำความมั่งคั่งให้แก่ตระกูลแต่ก็ยังแฝงไปด้วยการนำหายนะสู่ตระกูล เซินหลางเจ้าเดาเรื่องนี้ออกได้ก็ช่างแต่นี่เจ้ากล้าเล่นพูดต่อหน้าผู้คนเลยเหรอ สุดยอดเลยคนคนนี้ไม่ได้เขียนวายุจันทราไหลที่สิ้นสุดแต่ยังมีพรสวรรค์ด้วยกวีอีกหรือยิ่งไปกว่านั้นไหวพริบก็ดีใช้บทกวีเป็นอาวุธได้อีกด้วย เจ้าซื่ออี้ไม่ใช่ว่าอยากจะแต่งงานกับจางจิ้นหรอกหรือเช่นนั้นเจ้าก็จงดูโศกนาฏกรรมของสวีเซียนเซียนเอาไว้เถอะ ผู้ว่าจู้หลงไม่พูดอะไรสักคำเลยล่ะนี่เจ้าเสินหลางกำลังก่อกวนอยู่นะ จูเหวินหัวลูกข้าขอแต่งงานกับจางชุนหัวเกี่ยวอะไรกับเจ้าด้วยทำไมเจ้าต้องมาขวางแบบนี้เล่า ฝ่าบาทขอรับข้าน้อยมีเรื่องหนึ่งต้องการรายงาน หลานซานเชิญกล่าว เซินหลางได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่าวายุจันทราไร้ที่สิ้นสุดในหนังสือนี้มีคนเอ่ยถึงนางสนมที่ชื่อหลี่ผิงเอ๋อและข้าเพิ่งรู้ว่าองค์ชายสี่มีนางสนมที่ชื่อผิงเอ๋อชื่อเดียวกับท่านการที่เซินหลางเขียนหนังสือแบบนี้ก็เท่ากับการดูหมิ่นให้ท่านเสื่อมเสียทำให้ชื่อของท่านมัวหมองไปด้วยและในวายุจันทราไร้ที่สิ้นสุดหนังสือนี่แม้จะเขียนชื่อหลี่ผิงเอ๋อไม่ได้มีบทบาทสำคัญมากแต่การกระทำเช่นนี้นับว่าดูหมิ่นขอเชิญฝ่าบาทลงโทษด้วย เจ้าจูหลานถิงมันทำบ้าอะไรของมันจะหาว่าข้าไม่เคยดูวายุจันทราไร้ที่สิ้นสุดหรือคิดว่าข้าไม่รู้หรือว่าในนั้นมีสีเหมินมีนางสนมที่ชื่อผิงเอ๋ออยู่น่า ในแคว้นเย่น้อยคนนักจะถูกตัดสินลงโทษได้ด้วยการเขียนข้อความที่คลุมเครือ และองคมนตรีในที่นี้ก็ใช้เหตุผลในการเขียนข้อความดังกล่าวโจมตีคนไปทั่วแม้จะสร้างผลงานยอดเยี่ยมแต่นั่นก็ทำให้เหล่านักวิชาการทุกคนตื่นกลัว เขาหนิงเจิ้นย่อมไม่อาจแบกรับความรับผิดชอบไหวทั้งหมดหรอก ในขณะเดียวกันหนังสือนั้นยังแฝงไปด้วยความผิดซึ่งข้าก็ได้จับกุมคนที่มีส่วนร่วมมาแล้วด้วย นำเติ้งเสียงเข้ามา แม้ว่าเติ้งเซียนจะอยู่เบื้องหลังและให้การสนับสนุนแต่จูหลานทิงก็ยังดึงองค์ชายสี่เข้ามามีส่วนร่วมในนี้ด้วยกระทั่งผู้ว่าแห่งหยางบูก็ไม่อาจขัดขวางอะไรได้เลยเช่นกัน ถึงแม้เขาจะขัดแย้งกับจางฉงแต่ทั้งสองก็เชื่อมโยงกันด้วยฝ่าบาทองค์ชายสี่เป็นมือขวาของรัชทายาทดังนั้นเขาไม่อาจกระทำใดๆขุ่นเคืองได้เติ้งเสียนได้รับโทษที่ตกลงมาสู่บ่อปลาเข้าแล้วจริงๆ คุณชายเซินช่วยข้าด้วย ต่อให้เซินหลางจะตายไปลุงเสวียนมู่จะเกิดเรื่องข้อพิพาทก่อจินซานจะจบลงก็นับว่ามีปัญหาอยู่ดีแต่เติ้งเสียนนั้นไม่ได้สำคัญตายไปก็ไม่น่าเป็นผลกระทบอะไรช่างเถอะมอบโบยไม้สักยี่สิบรอบก็แล้วกัน ด้วยวิธีนี้อย่างน้อยก็น่าจะช่วยข้ารักษาหน้าตระกูลหนิงไว้ได้และไม่ได้ถูกมองว่าข้าเป็นคนใจร้ายเกินไป ขอฝ่าบาทลงโทษด้วยให้เติ้งเสียนถูกโบยสักยี่สิบทีก็แล้วกันส่วนเสินหลางนี่ องค์ชายสีเรื่องนี้แม้จะมีความผิดแต่ก็ไม่เชิงผิดเหมือนกันข้ามีเรื่องหนึ่งอยากจะแจ้ง นายอำเภอจางเชิญกล่าว เซินหลางเจ้าใช่ว่ามีพรสวรรค์ด้านกวีเช่นนั้นลองแต่งกวีให้เติ้งเซียนดูไหมมีแต่เจ้ายามนี้ที่สามารถช่วยเขียนบทกวีออกมาเพื่อปกป้องเขาได้ตราบใดที่บทกวีนั้นเขียนได้ดีเติ้งเซียนย่อมไม่พบความผิดแน่นอนคิดว่าไง ทำไมจางฉงถึงทำแบบนี้กันนะ แน่นอนบทกวีนี้ไม่เพียงจะปกป้องเติ้งเสียงแต่ยังต้องเขียนถึงสถานการณ์ปัจจุบันของเสวียนมู่โพและข้อพิพาทของเกาะจินซานด้วยมันจะกำหนดชะตากรรมของตระกูลจินซึ่งเจ้าน่าจะเข้าใจดี จางฉงคงคิดจะสืบหาความจริงจากขุนนางตระกูลจินเห็นทีเจ้าจิ้งจอกเฒ่านี่คงหวาดระแวงมากเลยสินะบทกวีน่าเกิดจากการสะท้อนอารมณ์ของผู้คนเหตุใดจึงมาใช้ความรีบเร่งแบบนี้เพื่อสืบหาจุดประสงค์กันเล่า ที่แท้ก็แบบนี้นี่เองได้งั้นก็ทำเรื่องนั้นเถอะ แต่คำพูดน่าเกลียดก่อนหน้านั้นที่สนหลางเขียนไว้ถ้าหากบทกวีไม่ดีเจ้าต้องเสียจะต้องถูกโบยเพิ่มอีกเท่าเป็นห้าสิบเท่า เช่นนั้นก็เริ่มเขียนบทกวีเลยเถอะ คุณชายเซินช่วยข้าทีห้าสิบโบยนี่ตีคนตายได้เลยนะ ถ้าหากเติ้งเสียนต้องตายเพราะข้าเขียนหนังสือมาข้าคงทนไม่ได้แน่แต่บทกวีนี้ไม่ได้มองแค่ความรักของคุณนางแต่ยังกำหนดถึงอนาคตของข้าด้วยเหมือนกันมันเป็นดั่งเท้าของข้าที่จะก้าวเดินต่อจากนี้ ช่วยด้วยช่วยข้าด้วยช่วยข้าทีคุณชายเซิน ช้าก่อน มีบทกวีในใจแล้วหรือเช่นนั้นก็เอ่ยออกมาได้เลยทำได้ดีเท่าไหร่เติ้งเสียนก็จะพ้นโทษถ้าหากไม่ดีเขาก็จะทนทุกข์รับโทษก็แค่นั้น ค่ำคืนแสงไฟไม่สว่างอยู่คนเดียวในงานเลี้ยง ความงดงามแสงอาทิตย์ตกไร้ที่สิ้นสุดแต่ก็เป็นเพียงดวงอาทิตย์ที่กำลังจะลาลับก็เท่านั้น ค่ำคืนแสงไฟไม่สว่างอยู่คนเดียวในงานเลี้ยงความงดงามของดวงอาทิตย์ไม่มีที่สิ้นสุดมีแต่ก็เพียงสุริยันที่ไม่ลาลับไปเท่านั้น ไฟตอนนี้ยังไม่ลาลับไม่เพียงแต่ผองเสียงว่าเติ้นเสียงนั้นไม่มีความผิดสี่คำที่ซ่อนอยู่ในบทกวีแฝงถึงตัวอักษรเชิงวรรณกรรมนับว่าสุดยอดจริงๆทำได้จริงๆด้วยพรสวรรค์ด้านกวีของเซินหลางนี่นับว่าน่าทึ่งมากจริงๆ เพียงแค่สองประโยคก็กลับอธิบายถึงสถานการณ์สภาพแวดล้อมโดยรวมได้การอยู่คนเดียวในตามลำพังสองประโยคนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยแต่สองประโยคหลังนับว่าสุดยอดนักสุริยันตกย่อมไหลที่สิ้นสุดแต่ก็ยังมีแต่สุริยันที่ลาลับไปเท่านั้น ประโยคสุริยันอุปมาอุปไมยถึงความงดงามของดวงอาทิตย์ส่วนหลังจะบอกว่าเรือนขุนนางนั้นไร้ขีดจำกัดสินะส่วนประโยคหลังก็ยังบอกอีกว่าแม้ว่าจะสิ้นหวังของเรือนขุนนางเสวียนวู่จะดับสูญไปแล้วก็จะไม่มีใครหวนคืนมาได้อีก ข้านั้นไม่อาจเอ่ยประโยคต่อไปได้แล้วเช่นนี้คงต้องขอตัวลาสี่วันให้หลังคงได้เจอกันที่สนามรบ ในเวลานั้นข้าจะเป็นหรือตายในเรียนเสวียนมู่โพ่ก็คงแต่ประสงค์ของสวรรค์แล้วล่ะ ขอตัว สี่วันให้หลังมาดูกันเถอะว่าตัวข้าผู้นี้จะบดขยี้พวกเจ้ายังไง จูหลานถิงจูเหวินหัวชีวิตของพวกเจ้าวันนี้พวกเจ้าจะยังตายไม่ได้หรอกรอก่อนจินสารพิพาทเสร็จเจ้าจะถูกฆ่าลงมือแน่ หลังจากที่เสินหลางไปงานเลี้ยงก็เริ่มต่อ แม้ว่าเสินหลางจะมีพรสวรรค์แต่ก็ได้แค่นี้แหละ หากเรือนขุนนางเสวียนมู่โพ่ถูกทำลายลงไปในไม่ช้าเสินหลางก็จะสูญเสียรังนกที่คอยคุ้มครองไปเช่นกันองค์ชายสี่ท่านสามารถรับเขาไว้และสั่งสอนเขาได้นะ เจ้าจะให้อีกาไปรวมกับฝูงนกได้ยังไงสวยละสิไม่ว่าอีกอย่างท่านพ่อก็ไม่ชอบคนที่ทำตัวหล่อแหละแบบนี้ด้วยใครมันจะใช้ประโยชน์ได้ เดิมทีในใจข้ากังวลเรื่องพรสวรรค์ของเซินหลางมาโดยตลอดหากขุนนางเสวียนมู่ถูกทำลายลงไปเจ้าบ้านนั่นอาจจะโยกย้ายไปในกลุ่มใหญ่กว่าเดิม แต่ตอนนี้ดูท่าเซินหลางต้องตายไม่ผิดแน่ๆเพราะฝ่าบาทฮ่องเต้นั้นไม่ชื่นชอบเซินหลาง จูหลานถิงคิดจะใช้กลอุบายกำจัดเซินหลางสินะจะว่าไปคนคนเดียวจะเต้นผ่ากระแสคลื่นสวนทางไปได้ยังไงล่ะ หลังจากงานเลี้ยงภายในบ้านตระกูลจาง จูหลานถิงนี่น่าจะถูกพ่อข้าทิ้งจริงๆท่านพ่อท่านตาบอดไปแล้วหรือคิดจะให้ข้าแต่งงานกับจูเหวินหัวหน้า สถานการณ์ตอนนี้กับตอนนั้นมันไม่เหมือนกันนะในเวลานั้นข้อตกลงมันยากลำบากขุนนางเก่าๆล้วนมีอำนาจมากมายทั้งนั้นจูหลานถิงเองก็มีศักดินาอำเภอทางทหารกลายเป็นมือเท้าให้กับกษัตริย์ ลูกสาวของจางฉงตั้งแต่งงานกับตระกูลที่อนาคตสดใสไม่เกิดปัญหาใดๆสิถึงจะถูกแต่ตอนนี้สถานการณ์กลับหัวกลับหางข้อตกลงใหม่ก็ถูกทำลาย ยักษ์ใหญ่อย่างเจินเป้ยโหและเจิ้นหยวนเล่นประนีประนอมกันขุนนางเก่าก็ไหลอำนาจอยู่ในช่วงระส่ำระสายอีกต่างหาก ตอนนี้ดูท่าจูเหวินหัวจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีอีกต่อไป ผู้ชายในโลกนี้มีดีตั้งเยอะแยะแค่หาคนที่ชอบก็พอ ท่านคิดว่าใจข้าเป็นโถส้วมหรือไงที่จะให้ผู้ชายคนไหนเข้าเข้าออกออกได้ข้าไม่ใช่ของง่ายๆที่จะปล่อยให้คนคนไหนเข้ามาได้หรอกนะ ท่านพ่อเซินหลางต้องตายจริงๆงั้นเหรอ เว้นแต่กษัตริย์จะเปลี่ยนใจไม่อย่างนั้นก็ไม่มีใครทำอะไรได้ทั้งนั้นแหละขนาดพ่อเองก็ยังไม่อาจทำได้เจ้าไม่ต้องห่วงข้าจะทำทุกอย่างเพื่อหาผู้ชายดีๆให้เจ้าเอง เออไม่มีใครดีไปกว่าเซินหลางอีกแล้วขนาดท่านอยากให้ข้าย่อยยูเขาตอนนี้ผลเป็นยังไงข้าละกว่าเป็นโสดจริงๆขายไม่ออกตลอดแน่ๆ ท่านพ่อท่านสนใจชีวิตเซินหลางหรือเปล่า หากตามหลักพ่อแล้วพ่อคิดว่าไม่ได้เท่าไหร่ แต่คืนนี้การแสดงของเซินหลางดูผิดปกติชอบกล